สวัสดีครับ ก็ พบกัน นะครับจากทีมงานซันเนอร์ยี่ทีม นะครับซันเนอร์ยี่โซลาร์เซลล์ นะครับ ก็ ในวันนี้ก็จะมากล่าว แนะนำ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับในการ หรือว่าแนวทางในการนำไปใช้ นะครับ ก็ ซันเนอร์ยี่ บริษัทซันเนอร์ยี่ก็ ให้บริการเกี่ยวกับ พลังงาน ติดตั้งพลังงาน แสงอาทิตย์ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็พร้อมอุปกรณ์ครบวงจรไม่ว่าจะเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับตัว charger controller ตัว charger หรือ หรือว่าเราเรียกกันโซล่าชาร์จเจอร์ นะครับ หรือ regulator ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละท่านเรียกนะครับแต่จริงๆแล้ว ก็เป็นตัวควบคุมการประจุแบตเตอรี่การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แนวทางนะครับในการเลือก แบตเตอรี่นะครับไปใช้งาน แล้วก็ตัว อินเวอร์เตอร์โซล่าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงไฟฟ้าหรือตัวแปลงไฟนะครับ โอเค เป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาดูกันนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย แผงโซลาร์เซลล์นะครับตัว โซล่าชาร์จเจอร์โซล่าชาร์จ controller หรือ regulator นะครับแบตเตอรี่ แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ หลักการของมันก็คือ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะทำหน้าที่ เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่าเป็น เซลล์ทำไมก็ต้องเรียกว่าโซลาร์เซลล์เนื่องจากว่า มันมีเซลล์เล็กๆนะครับมา ซึ่งหลายๆเซลล์มารวมกันเขาก็เรียกเป็นโมดูลนะครับหลายๆโมดูลก็กลายเป็น array ในการต่อใช้งานนะครับเพราะว่าแต่ละแผงเนี่ยก็จะมีเซลล์ นะครับเซลล์เล็กๆหลายๆเซลล์กลายเป็นโมดูลโมดูลแล้วก็กลายเป็น array นะครับเอาละ เพื่อแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วนะครับ ส่วนระบบเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีในการต่อนะครับ ก็ ก็จะส่งเมื่อได้เป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็จะส่งผ่านมาที่ตัว regulator นะครับหรือว่าตัว solar charge controller หรือว่าตัวประจุแบตเตอรี่นะครับเครื่องประจุแบตเตอรี่เนี่ยก็จะทำการหน้าที่ควบคุมการชาร์จและก็ประจุลง แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมี หลักๆก็คือในบ้านเราก็จะมีแบตเตอรี่แบบธรรมดาหรือเป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ แล้วก็พวกนี้จะมีตะกั่วน้อยกว่าพวกแบตเตอรี่ที่ว่าใช้กับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยที่เราเรียกกันว่าแบตเตอรี่ deep cycle นะครับ ก็คือ deep ก็แปลว่า ลึกนะครับมันสามารถดึง กระแสมาใช้ในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่านั่นเองนั่นหมายถึงว่ามันจะมี ตะกั่วนะครับสองเท่าสังเกตได้ง่ายในสเปคที่เท่ากันนะครับ น้ำหนักจะแตกต่างกันแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์หรือว่าแบตเตอรี่ deep cycle เนี่ยก็จะหนักกว่า มันจะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ แต่ว่าในการใช้งานก็เช่นกันก็ใช้งานได้ถึง โดยทฤษฎีปกติแล้วจะใช้ในสเปคที่เท่ากันเนี่ยก็จะใช้ได้ถึง สองเท่าของแบต แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์ผลิต กระแสไฟฟ้ามาแล้วนะครับมาผ่านตัว charger จะควบคุมการชาร์จตรงแบตเตอรี่ ทีนี้ว่า ในการนำไปใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเป็นโหลดที่เป็น ดี ซี นะครับ ก็ เราสามารถต่อผ่านจากตัว แบตเตอรี่ นะครับ หรือตัว ในกรณีที่เป็นโหลดเล็กๆเบาๆเช่นหลอดไฟหลอด แอล อี ดี พวกนี้ นะครับก็เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจาก แอล อี ดี หรือว่าโหลดเล็กๆเนี่ยกินกระแสน้อยนะครับเราก็สามารถต่อผ่านตัว charger ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหลดที่กินกระแสมากเราจะมาต่อผ่านตรง ตัว charger เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะไอ้บางคนเอาไปต่อแล้วทำไมมันไม่ทำงานเลยเนื่องจากตรงนี้มันรับกระแสได้จำกัดนะครับเล็กๆอันนี้ไม่เหมาะที่จะเอาเราไปต่อโหลดที่กินกำลังเยอะมันจะทำให้ connector ของเราไหม้ได้นะครับ ปกติ charger ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ว่า ใช้ทำ เสาเสาไอ ปิดเปิด โคมไฟได้นะครับก็จะมีปุ่มสำหรับ เซต ตั้งเวลาในการปิดเปิดนะครับก็คือพอถึงเวลาพระอาทิตย์โดยคิดจากพระอาทิตย์ตกดิน นะครับก็จะส่ง ก็จะส่งกระแสไฟฟ้ามายังตัวโหลดของเราที่เป็นหลอดนะครับ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการ ใช้ไฟชนิดเดียวกันไฟบ้านนะครับ เราต้องอาศัยตัวแปลง หรือว่าที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์เป็นตัวแปลงไฟนะครับ อินเวอร์เตอร์ปกติเราก็ต้องเอามาต่อที่ตรงขั้วแบตเตอรี่นะครับ ไม่เหมาะที่จะ มาผ่านตรง connector ตรงตัว charger นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราจำเป็นต้องใช้รีเลย์อะไรอาศัยสลัน trig ก็มาจากมาต่อที่ตัว charger ได้นะครับ หลักการของมันนะครับ เมื่อเราชาร์จ เพื่อชาร์จตรงแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็โอกาสที่ว่า อินเวอร์เตอร์ก็จะนำพลังงานไฟฟ้า แปลงจากแบตเตอรี่ไฟ ดี ซี นะครับ หรือว่า direct current เนี่ย ไปเป็นกระแสสลับหรือว่า alternative current นะครับ อันนี้ก็คือ รูปคลื่น ไฟที่ออกก็จะเหมือนไฟบ้านนะครับใช้ไฟฟ้าที่เราเสียบไฟบ้านก็จะเป็นหลอดไฟ ตู้เย็น หรือทีวี whatever อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราต้องเปลี่ยน ส่วนในการ เลือกอุปกรณ์นะครับ ก็มาดู ก็มาติดตามดูกันในใน part ต่อไปนะครับ ซึ่งมันจะมี detail อีกว่าอินเวอร์เตอร์เป็นแบบไหน ชนิดอะไรที่เหมาะสมนะครับ เพื่อความมีประสิทธิภาพของระบบของเราเองนะครับรวมทั้งตัว charger แบตเตอรี่แผงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ก็ได้รับความขอบคุณจากทุกท่านนะครับ ถ้าต้องการรายละเอียด อะไรที่เพิ่มเติมที่มากกว่านี้ก็ติดตาม หรือเข้าไปชมที่เวิร์กช็อปได้ของบริษัทซันเน ของร้านซันเนยี่เทคโนโลยีนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันเนยี่เทคโนโลยี ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สี่ สี่ โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สี่ สี่ วันนี้ขอได้รับความขอบคุณขอบคุณครับ